สาวๆจังสีสิพลาดบ่ได้เลยกับเซิงกาแฟ กาแฟอาราบิกา น้ำตาล 0% ครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าว รสชาติกลมกล่อมนะครับ ไป พร้อมยัง พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้ว
ปีนเขา
ไปปีนเขาอ่ะ
แวบมาเลยนะครับ เมื่อกี้เราออกจากเฮือนน้องปาดมา ภูเขานะครับภูเขาอยู่นี่นะครับ งามงามครับคุณอ่ะสุดลูกหูลูกตาเลย กะสิได้แต่ว่าช่วงนี้ด้านหลังผมนี้เป็นหน้าเข้าแต่ว่าบ่มีเข้าแล้วมันเกิดความแห้งแล้งเนาะช่วงนี้กะ เขาบ่เอ็ดหน้าปังกันนำเพราะว่าน้ำกะขาดแคลนนะฮะเนื่องจากเขื่อนน้ำเทินมีการซ่อมแซมนะครับเฮาจะไปปีนเขาวะ
ปะ
เฮาได้ยินว่ามันมีมองอีกมองหนึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เห็นเขาติดป้ายเอาไว้ว่าถ้ำลมเย็น
เนาะทำลมเย็น
มันมีจริงบ่เฮาก็เห็นหลายเทื่อแล้วล่ะ เป็น10เทื่อแล้วท่ะนึกเสียงหยัง
FC FC
โอ้ FC น้อยแฮะเสียงกากๆเลยนะฮะ ด้านหลังนี่ฮะ ด้านหลังผมนี่เป็นภูเขาหินปูนครับ งามวะ
งาม
งามเนาะภูเขาหินปูนแบบโอ้สุดยอดเลย เลี่ยงไล่สลับซับซ้อนแล่นไปจนสุดชายแดนเวียดนาม แต่ตรงนี้เฮายังอยู่บริเวณบ้านอย่างก่อนเลย
บ้านมันโพบ่ะ
บ้านโพวะบ้าน
มัน แถวแถวหัวเย็นนี่แหละอันนี้ก็จะห้องหัวเย็น
อ๋อทางนี้คือเอิ้นห้วยเย็น
เออหัวเย็น
ห้วยเย็นถ้าตรงเข้าไปทางพีก็จะเป็นถ้ำน้ำเย็นเนาะ
เออทำลม <laughs> ทำลมเออ
อ่ะ เอ้ยถ้ำล่มดิถ้ำล่มซื้อถ้ำล่มเนาะโอ้ครับครับบรรยากาศด้านหลังครับเบิ้งบรรยากาศรถครับสุดยอดเลยเดี๋ยวน้องปาดขี่มอไซค์ไปท้าเฮาเฮาสิย้างลัดภูลัดเข่าข้างหลังไปเด้อ
โอเค
อ่ะโอเคนะ
โอเคเดินไปเลย
โอ้มีแต่ขี้ควายทั้งนี้น่ะ โอ้คักแต่พูดอ่ะโอ้ เอามันก็เป็นถ้ำลึกลับเนาะถ้ำลึกลับส่วนมากนักท่องเที่ยวบ่ค่อยมีไผมาดอก มีแต่ปลายปลายก็จนเก่าแล้ว
คนชาวบ้านนี่แหละ
มีแต่ชาวบ้าน
ไปรอบไปหลุม
เขามาลินคราวนี้มัน สงกรานต์เขาก็มาจัดอยู่นี่แสดงมันมีน้ำบ่ ฮะ โอ้อันนี้ต้นเปื่อยต้นนี่เป็นบ่ ต้นเปื่อย
นี่บ่ทางเข้าไปทำลม
มีรถมอไซค์จอดอยู่ อันนี้บ่ทำลม เฮาก็บ่เคยมาคือกันนะ แต่เบิ่งๆแล้ว
เฮาก็บ่เคยมาวันนี้
เบิ่งๆแล้ว มันเป็น เป็นแปลกๆอะ
เนาะ
แปลกๆนี่มันมีเขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นหยังก็คือเป็นลวดลายสมัยตะกี้ตะก่อนตั้งแต่ยุคหิน
แปลกๆอีหลีนะ
ลวดลายสมัยคนหยังก็คือค
มันมนุษย์ถ้ำบ่
นสมัยตะกี้นะมนุษย์ธรรมอ่ะเขามาอาศัยอยู่นี่เนาะ
เนาะคล้ายๆเนาะ
มนุษย์ธรรมเขามากอะเขาก็จะมาแกะลวดลายสลักมาเบิ่งก่อนนะ เป็นสี เขาก็อ่านบ่ค่อยออกดอก
เนาะทุกคนอ่านเบิ่ง
นี่ เป็นลวดลายนะ
เนาะ
เป็นลวดลาย
เป็นหนังสือสีดำสีแดงสีเขียวไป
<laughs> เป็นลวดลายตัวสีดำสีเขียวนี่ โอ้
อ่านบ่ออกภาษา
มันเป็นสมัยมนุษย์ธรรมนี่
สมัยตะกี้
มันเป็นลวดลาย เขามาวาดไว้ตั้งแต่สมัยมนุษย์ธรรม <laughs> คุณนะ ใครเนี่ยจะเอาสีดำวาดโอ้ย น่าจะเอาท่านเอาอย่างวาดแหละ ในสมัยตะกี้เนาะ
เนาะ
นี่ <laughs> แหละ
แค่มีให้เบิ่งอีกไหมเขาพี่
ฮะ ทำล่มฮะทำล่ม
นี่สีเขียวก็มีเลย
แหละ
สีเขียวก็มี
ฉันยังนี่
ภาษามนุษย์ถ้ำเหรออยู่อ่านบ่ออก
ภาษามนุษย์ธรรมอ่านยังไง
อ่านบ่ออก
บานสีลัก บานสีลัก นุชลักแอนโอ้ยมีฮอตเบิร์ดเลยทางพี่เป็นธรรมนี่ ทางพี่เป็นธรรม คอยเบิ่งวะ ฮะ ทำล่มน่าจะเป็นป้องน้อยๆสิเนาะ โอ้เป็นป้องเขาเอาไปใส่มา คอยเบิ่งกันนะ โอ้ โอ้เป็นโพง เป็นโพงมีคนเข้าไป ทั้งพี เขาเลยเอื้อนว่าทำลม นี่เป็นโพงน้อยๆนี่ฮะ เขาก็ยักมุดเข้าไปบันได โอ้เป็นโพง คนก็เข้าไปอยู่โอ้เป็นโพงเลย โอ้บ่ธรรมดาเลยนี่ฮะ เคยเข้าได้แค่นี้ครับ เป็นโพงเลยฮะ โอ้ทำยาวอยู่เลยฮะ ได้กลิ่นคล้ายๆกับ โอ้ เข้าได้แค่นี้ฮะ ฮึบ จะเข้าไปอยู่ เป็นตะยาน เป็นตะยาน เป็นตะยานอยู่ โอ้ บอกไว้ก่อนเลยนะ บอกไว้ก่อนเลยนะว่า นี่ ทำล่มนี่ สุดยอดเลยอ่ะ
ร่มเย็นวะ
บ่ ข้างนอกเนี่ย ข้างนอกคือธรรมดา แต่ถ้ามีหมู่เข้าไปเนี่ยเขาจะเข้าไปไกลอยู่ มันจะเป็นถ้ำเนี่ยสิปัด มันจะเป็นหู้เข้าไปแล้วก็มุด หู้น้อยๆกับเข้าไปข้างใน เป็นโพรงเข้าไป เป็น100 เมตรพุ่น เป็นโพรงเข้าไปเป็น100 เมตร ทำพัฒนาเป็นมองท่องเที่ยวนี่เฮาวะ สุดยอดเลยมองนี้นะ
อืม
เฮาจะเห็นแค่เป็นหู้น้อยๆเข้าไป
แต่ว่า
ถ้าส่งเสริมการท่องเที่ยวดีๆมองนี้นี่ คักเลยล่ะ
เนาะ
เพราะว่าเฮามุดเข้าไปเมื่อกี้นี้เฮาเข้าไปปั๊บมันจะมี เข้าไปสักหน่อยมันคล้ายๆมันมีควันอย่างสักอย่าง แล้วมันอุ่นได้ป่ะนี่
ควัน อืม
ควันน่าจะเกิดจากอาย ความร้อนมันออกมาแล้วทำมันเย็น
อืม
ทำร่มเย็นเขาเอิญแล้วมันจะเป็นหู้เข้าไป เข้าไปเมื่อกี้เฮาก็ ยาน <laughs> ก็ต้องถอยออกมา ถ้ามีไปสักสองคนนี้กำลังดีเลย
เอาบ่ได้ไปนำ
ไปนำเหมือนละถ้า
อืม
เป็นผู้ชายมา นำกันนี้น่าจะย่างเข้าไปจนสุดไปละ เจ้า
ย่าเนาะมันก็บ่ได้เปิดกว้างปานใดนะถ้ำนี้ก็ได้
ถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนี่อุคัก
เนาะ
ลึกลับมากเลย
ถึงว่าสิบ่มีน้ำก็ได้
ไป ออกจากถ้ำลมก่อนครับ ถ้ำลม แต่ก็บ่มีลมนะมันจะมีแต่มีหูนิดน้อย โคตรคักเลยอ่ะ มีเฮิร์นอยู่แถวๆนี้เนาะโอ้บรรยากาศดี มีภูเขาอยู่หลังบ้าน ถ้าเป็นท้องหน้านี่สีเขียวแล้วนี่โอ้ย ไปเดินทางต่อนะฮะเบิ่งเก็บภาพบรรยากาศช่วงนี้เป็นช่วง ฤดูแล้งอันนี้ท่าน นะท่านบ่ คักแท้คุณอ่ะมันหนาวมันนอนนะ <laughs> มันนอนนี่ โอ้วันนี้วันที่8 มีนาคมนะฮะตอนแรก นึกว่าจะหนาวนึกว่าอากาศจะร้อนปกติมันจะร้อนนะ น้องป้าปกติมันจะร้อนครับแต่อากาศโคตรจะเย็นเลย โคตรจะเย็นเลยฮะเย็นนี่จอยๆเลยเนี่ยขี่รถนี่ประมาณ20 องศาพี่น้องป้าสุดยอดเลยอากาศอันนี้วัดบ้านอย่างเงี้ยน้องปัด
บ้านห้วยเย็น
บ้านห้วยเย็นบ้านห้วยเย็นนะ
เมืองยมราช
เข้าไปเบิ่งเขาเห็นเขาปลูกเขากันเต็มเลย เขาน้ำน่าจะมาจากคลื่นน้ำเทิดนั่นแหละ เอา ให้พี่น้อง อันนี้มันให้พี่น้องอ่ะ
แต่ว่าอยู่ในก็แม่นไป
อันนี้เฮิรนไปอันนี้
บ่รู้นะ
บ่
เออ
อ๋อเบิ่งเขาครับคุณอ่ะ
ตา ที่พักนอกนาเขาแต่ว่าดี
เขียวอีหลีอ่ะ น้ำเขาดี
เข้ามักบ้านนี่เลยแต่เจ้าแผ่นครัวน้อยๆนะเป็นประเภท
นี่ เอ็ดหัวกันงัวกันแบได้เลย
แล้วก็เป็นภาคน้อยๆซอย
ถ้าเอ็ดไว้นี่แบเข้าไปกินเมื่อไรเนี่ย งัวเข้าไปกินเมื่อไรเนี่ย มันมีคลองน้ำเนาะสมพ่อเขาปลูกเข้าได้ เจ้าปลูกบ่ได้เฮิรนหลังน้องเฮิรนน้ำปาดปลูกบ่ได้เพราะว่ามีน้ำ
บ่ได้มันกายยากให้เจ้าปากเธอ
อยู่นี่มีน้ำ นี่มีน้ำเป็นคลองน้ำระบาย
คลองน้ำ
ระบบชลประทานดีเยี่ยมเลยนะฮะ เฮ็ดให้เศร้าให้เศร้าหน้ามี เนาะมี การปลูกข้าวได้ ทั้งปีเลยโคตรงามเลยฮะมุมนี้ มุมนี้โคตรโคตรงามเลยน้องปัด ปาด เข้าไปข้างในบ้านอย่าง
ห้วยเย็นหมดเลย
บ้านห้วยเย็นหมดเลย
แหมห้วยเย็นหมดเลย
ไอ้เฮิรนพี่น้องเจ้า
อยู่หลังเอ๊ะอยู่หน้าอยู่หลังวัด
อ๋ออยู่ในนี่ อ๋อบ้านห้วยเย็น เขาก็บ่เคยเข้ามาจากเธอดอก ก็ได้มีโอกาสให้เจ้าถิ่นพาเข้ามา เจ้าก็มาดูอยู่เนาะ
มาดุ มาลินน้ำปลาลูก
พี่น้องปลาลุงอยู่นี่เบิดเนาะ บ้านนี้น้ำบ่อึดครับ เขาก็เลยเอ็ดการเกษตรทั้งปีเลย ที่เข้ามานี่ก็คือคล้ายๆกับ ฤดูฝนเลยอ่ะแต่มันคือฤดูแล้งอ่ะมันคือฤดูร้อนอ่ะ
ฝนตกเลย
ใครจะคิดว่าฤดูร้อนมันจะเขียวขนาดนี้อ่ะอยู่หลังวัดนี่เนี่ย
ข้างหน้าจะมีตัวเป็ดครับ
มีหลังวัดอยู่หลังวัดคัก
มีน้ำพร้อมอย่างหลัง กระดาษ
น้ำบาดาลให้ใช้ฟรีพร้อม อุ้ยเอ็ดยังเนี่ย
สารใบนั้นเนี่ย
โอ้ยสารใบยังก็อ๋อเลาะเล่นก่อน
หักเด้อ สารนั้นเลยเนาะ ต้นนะ
บ้านน้ำเย็น สบายดี เจ้าเอ็ดเพลอนี่
<laughs> มาสฟ้า
โอ้
ย่ามตอง
เอ็ดไว้ใส่เองเนาะ
เออ
บ้านเจ้านี่น้ำดีเนาะ
อ่า
น้ำมันมาแต่ทางไหนน้ำเขาที่เขาปล่อยมานะ
แล้วมาแต่พุ่นแหละ
โอ้ยสบายดีวัยรุ่นอาจับมือนะโอ้ย shake hand โอเค shake hand
อันนี้หยามหยามบะ
shake hand.
หยามใบยัง
What's your name?
อ๋อไม่ตอง
ชื่อเด็กซื้ออันเท้าหยังนี่
เดี๋ยวเพลงเลย
ซื้อเท้าหยังฮะ
ชายพ้นเหรอวะ
ว่าทาเล็บมืออีก
เท้าใส่ฝุ่น เท้าเล็บมือเป็นไม่ยิ่งผู้ชายนี่คือเท้าเล็บมือนี่คือ
ผู้ชายเหรอวะ
เป็นผู้ชายบ่ เป็นผู้ชายเนาะใส่เบิ้งที่ว่ามีบ่ผู้ชายนี่ว้าย <laughs> อย่าเปิดได้
อันตราย
โอ้อันนี้กำลังที่ใบหยังนี่ใบ
ตอง
ไม่ตอง
ตองบ่
ปลูกเองบ่
ใบตองหางกวาง
อ๋อ ไม่ตองหางกวาง
ใบตองหางกวาง
ปลูกข้างนอก
ใบตองหางกวาง
สาร
อากาศดีเนาะ ปุ้ยอยากเจออากาศนี้จะ ปีนึงเต็มๆเลยเนาะโอ้คักแท้ แจ๋วเลย
เออมันบ่ฮ้อน
คุณอาจจะได้อันพิงไฟเนาะจะได้อันใต้ไฟดังไฟไว้
ปากอากาศเฮ็ดเนาะ
หนาวแห้งโพด
อยู่ทั้งเชียงเหนือให้กว่านี่เนาะ
โอ้แห้งกว่านี่เด้อ ทางเหนือโอ้ลูกพี่ เออ
คนทางเฮาน่ะขึ้นมาอยู่ทางพุ่นในช่วงจุบุรีแล้วจากไฟเนาะ
แมน
นี่ลีแหละ
โอ้อยู่บ่ได้ดอกโอ้ใบเพิ่นใบอย่างก็คือใบตองหยัง
ตะกวาง
ตองกวางเป็นเลือเนาะกวางนี่เนาะ ต้นกวาง
เขาประเทศเขามันเขาอยู่ได้เนาะ
เออเขตเขาก็อยู่ได้ถ้าอากาศหนาวเขาก็สิ้น เขาสิ้นแล้วนะ อยู่นี่เฮาบ่สิ้นเฮาก็นี่ได้ดังไฟไว้นี่แหละนี่
เออ
โอ้อุ่นแท้ โอ้คัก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  คักคักคัก
บ่ตกยามฮ้อนกัน
เฮาผิงไฟน้ำแหน่
เออ
มันหนาวแท้โอ้ยลูกพี่กะ
มันฮ้อนเลยบ่
ผิงไฟน้ำแน่
ในบ้านห้วยเย็นเป็นที่
ใบตองกวางใบตอง
มันฮ้อนก็อยู่ก็บ่ได้
ตอง
กวาง
มาเห็นชาวบ้านเพิ่นกำลัง
กวาง
โอเค
ตอง
จากใบตองกวางอันนี้
ใบตองกวางมุ่งเทียงนะ
มุงเถียงนามุงเพื่อนก็ได้
ดีครับ
บายบายเนี่ย
เออเป็นแบบนี้
บ๊ายบาย
ก็ได้บายเลย
เนาะใบตองกวาง
บายบายบาย ฮะไปกันเด้อโอ้ยเป็นตาฮักแท้ <laughs> ป้าเฮาไปเลาะต่อดีกว่า เลาะต่อดีกว่าอากาศมันอันนั้นเนาะอากาศมันเย็นพุ่นน่ะโอ้ยนอนไปแต่คักแท้
เซฟนะ
นอนไปแต่คักเหมือนไปแต่แซ่บ
อันนี้น่าไปตะกินว่ะ
<laughs> นอนไปแต่แซ่บแท้โอ้ย <laughs> มาน้อย บ้านน้ำเย็นนะ บ้านห้วยเย็นเนาะบ้านห้วยเย็นบ้านที่มี ความอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้นไปด้วยน้ำ อู้
ไหลกันมา
ฮะ พุ่นน่ะทางนี้กำลัง ตักดินเลย ใช้เฮือนพี่น้องเจ้า แถวนี้ก็ยังใช้เฮือนแบบฝาไม้ไผ่ฮะเต็มเลยนี่
ดินแน่
เฮือนดินเฮือนไม้ สบายดี
ไป
สบายดี <laughs> โอ้ทางหลังมีน้ำบ่นี่เฮาไปเบิ่งกันนะ
น้ำยม
อันนี้น้ำย่มบ่อ๋อน้ำย่มที่มันไปออกยมราชน่ะ
มาเขา
โอ้มฮอดพี่น่ะเดี๋ยวเฮาเบิ่งกันเด้อ อึบน้ำย่มน้ำยมน้ำยม
ไปจ้างมาอาบน้ำที่นี่เหรอ
บ่โอ้
แล้วแรงมาจะเอากระเป๋าสบู่ยังมาอาบ
คักแท้ เออ คักแท้ สายน้ำยม
ใส่น้ำยม
สายน้ำยม สายน้ำยมนี่สิไหลไปไสนี่อันนี้สิไหลไปไส
ไปทั้งสุดเลย
ไปทางผู้
แม่งไปทั้งสุด
ไหลมาจากยมราช
แม่
เสร็จแล้วก็ไหลมานี้เขาว่ามันสิลงน้ำโขงบ่ได้นี่ ไหลออกน้ำโขง
ก็เลาะแถวบ้านๆแต่ละบ้านค่ะ
เออ ทางพี่เขาเอ็ดเนี่ยเขา เผายังทางพี่ เผาถ่านบ่ เบิ่งกันนะ อู้อู้อู้ อึบ เอาเห็นควันทวนๆไปเบิ่งกันนะ ปูนเหม็นอีหลีเผาถ่าน เขาเผาถ่านจริงๆด้วย โอ้เขาเผาถ่านอยู่นี่เนี่ยเขาคือเอ็ดคักใช่ปะ มันจะเป็นเตาเออ เตาแล้วเขาน่าจะเอาตรงนี้เนาะ นี่ไหมเขาเผาถ่าน เออเผาถ่าน โอ้เอ็ดจังสี อันนี้กับเวลาเขาจะเอาถ่านขึ้นเขาก็น่าจะเปิดมองนี้เนาะ แล้วก็มีควันออกมองนี้ เอ็ดคักอยู่ได้ทางพีเป็นหาดทรายเลย เป็นหาดทรายเลยโอ้สะอ่อนน้ำอยู่นี่แบบ สุดยอดเลยนะฮะ น้ำย่างดีเลย โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อันนี้คือโล่งเผาถ่านนะฮะ โล่งเผาถ่านเป็นเตาเผา เป็นเตาเผา ก็จะจุฟืนลงนี้ ควันก็จะออกทางพุ้นทางพีเป็นทางเข้าทางพุ้นเป็นทางออก นี่คือไม้ที่เขาใช้เผาถ่าน อันนี้เป็นสายน้ำยมครับ สุดยอดเลยอ่ะ ปริมาณน้ำแบบ ก็ยังถือว่ามีเบิดปีอยู่นะนี่ขนาดเป็นหน้าแล้งนะฮะ หน้าแล้งนี่ก็ยังมีเบิดปีเลย น้ำก็ ใสอะน้ำใส หลังนี้บ่
เงินงัวเนี่ย
อันนี้เฮือนงัวงัวก็มีเฮือนเนาะ
มันอะหักไปแล้วเงินใหญ่
<laughs> มันขึ้นชั้นสองพุ่นบ่ ขึ้นนอนเทิงเฮือนพุ่นบ่ หญ้าเต็มเลยอ่ะ บรรยากาศดีดีที่ชนบทนะฮะ อันนี้บ้าน น้ำเย็นเนาะ
ไม่เห็น
บ้านห้วยเย็น
อยู่บ้าน
บรรยากาศโคตรจะดีเลย ใส่เฮือนพี่น้องเจ้าโอ้หลังสีฟ้านี่
มันจะอยู่หรือบ่
โอ้มีไปอยู่ดอก โอ้ผู้ใดอยู่เฮ้ย ไปเบิ่งอยู่บ่ หมาสิบ่กัดบ่ฮ่านเว้าละ
ดินแล้ว
ลิ้นอยู่บ่
บอกกับเจ้าน่าจะไปหน้า
เขาบ่อยู่ดอก เอาเลาะเบิ่งซื้อครับเลาะเบิ่งบรรยากาศนะฮะ ชนบทนะครับชนบทใน เมืองยมราช อันนี้ก็เป็นวัดซ้ายมือนี่เป็นวัดยักษ์ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ทางนี้ออกไปใส่ได้
ไม่รู้คือกันยังไม่เคยออกมา
เอา
จะมาจอดแหละ
บ่ ขี่เบิ่งก่อนสาว น่าจะทะลุได้แหละ ขวามือก็เป็นบ้านคนโบราณโบราณ บ้านไม้มีน่าจะมีคนอยู่นะเพราะล็อกประตูเอาไว้
ได้ไปหน้าไปอย่างนั้น
ไปหน้าบ่ อันนี้เป็น บ้านคนนะฮะที่เขาตั้งอยู่เขาจะตั้งอยู่ข้างๆกับสายน้ำยม นี่ สายน้ำยมอยู่ขวามือโอ้ยโคตรดีเลยอ่ะ โคตรดีเลยพร้อมกับอากาศมื้อนี้ก็โอ้หนองป่าได้สุดยอดเลยคุณน่ะสายน้ำอยู่ข้างใต้พุ่นน่ะโอ้มันสูแก่อย่างมากน่ะ มันไกลบ่ได้โอ้ไปได้
เลย
<laughs> แน่นอนนี่แบอยู่นี่แบอยู่นี่แบบเขาเลี้ยงแบบปล่อยนะ
ธรรมชาติแต่มันคงยังมาเหือนเลย
คุณน่ะ บ่อยากมาเฮือนมันบ่มามันก็บ่ได้กินข้าวแล้วบ่ได้มองนอนแล้ว
เออ
ใส่น้ำยม เงียบ คนไปใส่เบิด คนไปไหนหมด
จะเข้ามาเห็นเฮือนหลังเดียวเลยมีคน
คนไปใส่เบิดแปลกๆนะคนเหียไปเบิดเลย <laughs> นะแต่บ้านก็ใหญ่อยู่นะบ้านก็มีเฮือนหลายๆหลังต่อๆกันแต่บ่เห็นคนเลย เขาน่าจะไปเฮ็ดนาบ่
เนาะเฮ็ดนาอยู่เถียงนาเถียงไห้
เพราะว่าอยู่นี่น่ะพุ่นน่ะ ถนนใหญ่ทางปู้นี่เขาเฮ็ดนา เขาเฮ็ดนากัน ไป มันน่าจะเชื่อมโยงกันได้นะมองนี่น่ะ นี่ก็เฮือนของชาวไฮ่ชาวนาชาวบ้าน
หมดเลย ก็มีอยู่
เล่นไปต่อได้อยู่นะ ไปต่อได้อยู่ น่าจะปีจุดเชื่อมโยงนะ
เคยมาวันยักษ์เดียว
น่าจะมีนะ น่าจะมีทางออกมองนี่นะ ไปเฮากับมันอากาศมันดีอยู่อะเลาะโลด <laughs> เหมาะกับการเลาะโผล่ออกมานี่ก็เป็นทงหน้าเลยบัดนี้เอาแล้วบัดนี้บ่มีทางออก เป็นทงหน้าเฮาก็ต้องหาออกพูดถนนใหญ่พุ่น
แต่นี่ท้องหน้าก็เถอะ
ทงหน้าเบิดล่ะแถวนี้นะ
บ้านเขามีแต่สำนักเนาะ
คุณอาเคียวแท้ ป้าเจียวเจียวเจียว เขียวขจีทั้งหลังไกลหูสุดลูกหูลูกตาก็เป็น ภูเขาหินปูน โอ้เขียวคักเลยวะคือเขียวคักแท้ ฮะ เรียบร้อยเลยทางตัน ตันจูลูเลยบัดนี้ ไปต่อไม่ได้หรือว่าเฮาสิขี่มอเตอร์ไซค์ใต้อันนี้ไปน้องปะใต้คันหน้าไปวะ
เดี๋ยวสิลงซะ
ใต้คันหน้าไปมันก็จะฮอดอยู่ได้ล่ะน้องคุณน่ะ สรุปแล้วออกทางเก่าฮะ
มีทางออกละ
เอานะฮะขี่เลาะเบิ่งชนบทนะครับใน แขวงคำม่วนนะครับกับอันนี้เป็นบ้านน้ำเย็นเนาะ
มันห้วยหยิน
บ้านห้วยเย็น เมืองยมราชนะฮะ
แร่
กะมาในช่วงนี้นะฮะเขียวมากเลยอ่ะคุณอ่ะข้างหลัง โอ้เขียวหลายเลย เขียวคักเลยนะ ถ้ามีโดรนนะบินโอ้สุดยอดเลยแถวนี้
งามเนาะ
งาม ถ้าปกตินะน้องป้านะ ปกติถ้าแดดออกอะ <laughs> ถ้าแดดออกมันสิบ่งามจังซี่นะ <laughs> มันจะฮ้อนเฮาจะฮ้อนมากเลยฮ้อนแล้วก็บ่มี อารมณ์ที่จะมาตากแดดอะว่าง่ายแต่ตัวนี้มันชิวๆอะค่อยๆไปเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศชนบทระหว่างสองข้างทางนี้นะครับทางพุ้นเป็นภูเขาหินปูนครับทางหลังครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกครับแล่นเข้าไปอีกทางพีนะฮะทางพีแล่นไปเวียดนามเลย นี่บอก ทางเข้าวัดถ้ำใหญ่องค์ตื้อบ้านหน้าโซกเมืองยมราชแขวงคำมูล เจ้าบ่เคยมาติ
ยังบ่เคยมาเลย
เห็นสะพานไม้แดงๆน้องป้า บ้านนาโซ
มาวัดธรรมะ
น้ำยังเหนียวนี่
น้ำยมที่แบบ
น้ำยมบ่น่าจะข้ามน้ำยมเนาะ
นี่นะ
สบายดีปีใหม่ โอ้เป็นครัวไม้ น่าจะน้ำย่มนะฮะวะ ฮอดแล้ววัดพระใหญ่ ปี2525
ตัวตัว
เขาหักเอสตัวนี้ เขาหักก็มีบุญตัวนี้ เออแจ๋วเลยครัวนี้ ไป
วัด น้ำยม
แม่น้ำยมป่ะ
พอจะว่ามีเจ็ดคุณจะ
โอ้ยสะพานครัวคือคักใช่ปะ ครัวเจียวเลยอ่ะครัวเล็ก ครัวเล็กเอสเป็นคล้ายๆกับเอียงเกาะสะพานแขวนนะ ใส่น้ำยม เขาหักก็มีบุญแล้วนั่นนี่นะ เขาหักเอสบุญแล้ว
ตัวนั้นมีบุญช่วงเพื่อน
เอาบุญทรงเฮือมาจากจุนี่บ่ โอ้อันนี้บุวัดองค์ตื้อวะ เดี๋ยวเข้าไปนั่งเล่นกันปะได้ โอ้เรียบร้อยแล้วแม่เรียบร้อยแล้ว อิ่มแล้วแม่ขอบใจหลายขอบใจหลาย ขอบใจหลายโอ้วัดพระใหญ่เนาะ วัดพระใหญ่
วัดเจ้าแม่องค์ตื้อ
อันนี้บ้านอย่างก็คือบ้าน
บ้านมนโชคนี่
อโศกนายเนาะ ก็จะมีบุญจังสีคู่ปีเนาะ
คู่ปีบุญประจำปีเลย
อันนี้บ่พระใหญ่
แม่น
พระใหญ่เนาะ
วัดเจ้าแม่องค์ตื้อเพิ่น
วัดเจ้าแม่องค์ตื้อเนาะ
วัดเจ้าแม่องค์ตื้อ
โอ้แต่ว่าวัดเก่าแก่เนาะมองนี้เนาะ เพราะว่ามีนี่ มี
พร้อมเดียวกับท่าพนม
อันนี้บ่โอ้ อันนี้คือเอิ้นว่าเจดีย์อย่างไง
เจดีย์
เจดีย์อย่างอันนี้
เป็นพระธาตุ
เป็นพระธาตุเป็นพระธาตุเนาะ เป็นพระธาตุเก่าแก่ เป็นร้อยปีพอดีเนาะ หลายร้อยปีได้นี่เนาะโอ้หลายร้อยปีอยู่ มันเป็นเจดีย์โบราณเลยนะน้องปลา อ๋อโอเคฮะระหว่างเส้นทางการเดินทางเฮานะครับก็จะพาเก็บบรรยากาศนะฮะ เรื่อยๆเลยนะครับ สองข้างทาง อันนี้ก็เป็นวัดเก่าวัดแก่เนาะไอ้เนาะอีกวัดหนึ่งที่อยู่ติดกับสายน้ำอย่างก็อันนี้
น้ำยม
สายน้ำยมเนาะสายน้ำยม
เจ้า สายน้ำยม
สายน้ำยมนี่เลี้ยนนั่นไปจากพุทธนะยมบราชพุทธเนาะ
ยมราช
ยมบราชจะไปสุดใส่แบบนี้สายน้ำยม
อยู่อันเซมหาไซมหาไซ
อ๋ออยู่อันเซบังไฟนี่บ่
เจ้าเซม
อ๋อจะเข้าไปสมทบกับเซบังไฟ
เจ้า
อันนี้เป็น พระธาตุน้องปาด พระธาตุตั้งแต่ปีได้เหรอ โอ้
พนมเลย
เป็นพระธาตุ ศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ติดกับสายน้ำ ก็จะมีพระธาตุนี้เสร็จแล้วก็มีอีกพระธาตุนึงก็คือพระธาตุเกศแก้ว
อ๋อเกตแก้ว
เกศแก้วสวัสดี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  เกศแก้วปะเดี๋ยวเราออกจาก อันนี้วัด
วัดองค์ตื้อพระใหญ่วัดพระใหญ่องค์ตื้อ
พระใหญ่ วัดพระใหญ่องค์ตื้อก่อน บรรยากาศโคตรจะล้มลื่นเลยเนาะ
เอาเพชรบนเลย
บรรยากาศดีมีหมู
เออหมูป่ะ
มีหมูพร้อมป้าฮัดเลี้ยงหมู
หมูตัวใหญ่เนาะ
เลี้ยงหมูปลาเลี้ยงหมา <laughs>
เลี้ยงหมูไปเลี้ยงหมา
โอ้เลี้ยงหมูปลาเลี้ยงหมา
เออเขามาโพดที่นี่บอก โอ้เป็นตะแพงค่ะ
โอ้
เลี้ยงหมูไปเลี้ยงหมา
เขาว่าปล่อยเขาว่าโพดไว้นี่นี่หมูกี้
เอ้า
<laughs> เอาอะไรไหมฮะอิ่มละ
เริ่มแซ่บ
หมูกี้ตอนนี้โอ้เลี้ยงหมูกี้
จนตุ้ย
ตุ้ยแท้ <laughs> ตุ้ยแห้งเนาะ สร้างจับดีเลยนะฮะเอาไกลไปไกลมาลองมาแวะเบิ่งเด้อวัดพระใหญ่นะครับวัดพระใหญ่ ข้างๆนี่เป็นสายน้ำนะฮะสายน้ำยม เจ๋วเลย สะพานก็ย่างดีเลย รถยนต์เข้าได้นี่ รถเก๋งเมื่อกี้เนาะรถเก๋งพระ ได้อยู่ รถเก๋งรถกระบะได้สบายเลย รถไถนะ ขอซื้อเขาสัก หน่อย เอาไปตำกินนี่แซ่บไปดิฟู่ฟู่ บ้านอย่างผู้สาวนี่
บ้านนาทาน
บ้านนาท่านบ่เขาเคยเห็นหน้ากันอยู่บ่ บ่เคยเนาะ
บ่เคย
บ่เคยเห็นเนาะโอเคดีแล้วล่ะ <laughs> ฝนตกดีเนาะรู้มาหากระตกมื้อนี้เมื่อวาน
ตกวานซืน
ตกวันซืนนี้เนาะ บ้านนาทานบ้านนาท่านโอ้ บ้านนาทานเดี๋ยวก็ฮอดแล้วฮะฮอดแป๊บเดียวครับออกไปหน้าฮีนะฮะ อ่ะเติมน้ำมันก่อนนะฮะ อ่ะ เร็วๆ
ขนมดีกว่า
เอาขนมนำเดี๋ยวทาดมขนมนำเด้อ